มา นะครับพบกับผมท็อป ER Slow Life นะครับนี่กับ Hobo 3 ตอนจาก ภาคที่แล้วนะครับ Hobo 3 Wanted ง่ายพอไม่ต้องอะไรมาก ออกจากคุกได้ โดนอีกรอบนี้ไปดูโดนจับอยู่ <laughs> โดนประกาศจับแล้วมึงจะทำไมวะจะจับอีกเหรอ รอบแล้วเพิ่ง ออกมาได้จะจับอีกเหรอ ทำไมอ่ะ มันผมผิดตรงไหนที่ผมซกมกอ่ะ ผมซกมกผมผิดตรงไหน ผมก็คนนะเว้ยโอ้โหปืนว่ะ เยี่ยว <laughs> อุ้ย ทำไมอ่ะอ้าวเยี่ยวแล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ย หรอ จำท่าไม่ตายไม่ค่อยได้นะครับ AD มีดีเพิ่มมาโหลูกตากระแทกว่ะ มันดูไงนี่ไงดูท่าไม่ตาย S A S S A S S A S อ๋อมีแต่ S A S A โอ้โห ทำลายรถมันทำลายรถมันได้โอ้ยหันผิดทาง เอ้ยทำไงวะ อ้าวทำไมมึงหันผิดทางแล้วเพื่อน ต้องทางนี้ ทางนี้สิ ทุบรถมันเอาชิงปืนมันมา ดุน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 เว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน คนทำไมเงียบจังผม จ่าปาร์ตี้ทำเปิดผลเปิดประเด็น อ้าว เจ๊ ผู้หญิงผมก็ไม่เว้น เป็นคนเลว ดุนดุนดุนร้านตัดผมอยู่ตรงไหนวะขอตัดผมหน่อยโหเป็นแก๊งเลยมันมีปืนด้วย พัฒนาเหรอฮะ เฮ้ยโอ้โหโดนรอบยิงวะ สองทางเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบลูกศูนย์ มาดวลกันหน่อยวะ ดวลกันหน่อยวะดวลกันหน่อยวะดวลกันหน่อยมาดวลกันหน่อยมาเอ้าเอาปืนไม่ได้ ตื่นตื่นที่นี่ที่ไหนเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอะกับข้าวมีอะไรกินบ้างเหรอหื เนี่ยผมเมียมาเดทกันกูเห็นไม่ได้กู อิจฉาคนไม่มีแฟนคนไม่มีแฟน สภาพอย่างนี้ใครจะมาเอาอย่างเงี้ย ว้าเยี่ยว ควักไอ้จ้อนออกมาเยี่ยว เอื้อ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  จะรู้ว่าของใครใหญ่ เฮ้ยย่อ เฮ้ยอ้าวไอ้นี่ บักติดเหรอติดเหรอ ให้ตาม GM ไหม อ้วกอัดเข้าไป เฮ้ยว่าไงครับคุณภาพตีว้าว หัว ว้า ว้า สไลด์ ไอเด็กน้อย ไอเด็กน้อย ไม่สู้อะฮะ ไม่สู้ชอบคนไม่สู้ ตึงก็เดินไปครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะออกจากคุกมาก็ยังมาป่วนอีกโหปืนใหญ่ อะไรวะลูกซองเหรอลูกซองเหรอโอ้โห โอ้ โหแรงว่ะ ประมาทไม่ได้เนี่ย ประมาทไม่ได้เนี่ย ขอบ้างแล้วกันทีเดียวโอ้โหหมดหลอดเฮ้ยไปไหนวะ ทำงานเหรอยิง หนุ่มออฟฟิศไอหนุ่มออฟฟิศ ใครเอ่ยแล้วใครเอ่ยใครเอ่ยอ้าวตำรวจติดบั๊กยิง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  ผ่าน checkpoint ไปหนึ่งด่าน ฮะ ถือปืนติดมาโหอาวุธพร้อม เฮ้ยมึงไงวะเพื่อน โอ้แรงขู่ทีเดียวอ่ะอุ้ยหมดละ หมดมา โอ้โหมาเยอะมากมาเยอะมากจะใจสักกี่คนนะ โอ้โหโดนลุมว่ะสี่ว่ะ สี่ว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ โอ้ย เอาเรื่องอะฮะไอ้โลน ไอ้โลนโอ้ยนี่ตัวโอ้โห โอ้ย เออขี้มูก เอาลูกตา เอะลูกตาไหมลูกตาไหม SD คือท่าอะไรเอ่ย โอ้สไลด์พุงสไลด์ครับ เฮือเฮือ เฮือ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดทาง ผิดทาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักบักเกมบัก โอ้ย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 โดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิง โดนยิง โอ้โหมาขอหน่อย เฮ้ยโอ้โหมันเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะโอ้โหตัวแทงตัวแทงตัวแทงโอ้ตัวแทงเจียว โดนตัวไหนมามึงโดนตัวไหนมาวะโดนตัวไหนมาวะ นี่ ก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยลูกซองโดนอีกแล้วโอ้สองคน <laughs> สองบอกขอหนึ่งบอกเลยไหม โอ้ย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 โอ้โห ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว อาวุธอย่างนี้มาดิ อาวุธอย่างนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาโดนก่อนโดนก่อนอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตำรวจสายแทง โอ้ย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  เอาเหรอฮะ เอาเหรอเอาเหรอตำรวจสายแทง สายชนนะ อะไร อะไร ทำไม ทำไมฮะ เรามีปืนอะ เฮ้ยแก๊งใส่เขียวนี่มาเนี่ยงึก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  ตูมตูมตายเชื่อฮ่า ASD ลิ้น นี่ช่างจะสรรหาท่าไม่ตายแล้ว เอาเว้ยปืนหมด สวยแล้วกู แต่เลือดเราเต็มอะเรากลัวอะไรอะกลัวอะไรเฮ้ยโอ้ MP5 เฮ้ยอย่า เฮ้ย อย่าเฮ้ยลิ้นโอ้ย โอ้ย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 โอ้มันสไลด์ชนหน้าจอมันเลยนี่หว่า โดน เอ้ยอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงดิ โกงดิ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บหลบลูกศูนย์หลบลูกศูนย์ปืนมาปืนมาปืนมา ยิงรถพังแม่งเลย เหมือนสวาดเหรอ ไอ้ลวดไอ้ลวดมาอีกแล้วไอ้ลวดไอ้ลวด ไอ้ลวดเหรอลวดเหรอฮะลวดเหรอ เฮ้ยมาเก็บลูกปืนไว้ โอ้โหแรงมากแรงมาก เฮ้ยเราได้ปืนยังวะ ยิงยิง ไม่ ปืนยุคนี้มันยุคของลูกปืน ยิงยิงโอ้โหเป็นไงล่ะไงล่ะโอ้ล่วงหนึ่งบอกครับบอก มาแล้วมาแล้ว ยิงยิงยิงสุ่มยิงสุ่มยิงสุ่ม มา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  มา เฮ้ย โอ้ดูรถวาดมาออกมาง่ายมาก <laughs> ลายเส้นนี้สุดยอด เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสบายนะไม่ต้องเปลืองแรง ปืนมาให้ใช้ อะไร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  GUNS กัน มาโอ้โหโหโหไอ้นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ่อโอ้ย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  โอ้โหมันไม่เปิดโอกาสให้นั่นเลยอะ ไม่ได้การละจังหวะเนี้ย โอ้ โอ้โหเกินไปละเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โดนรังแกประชาชนโดนรังแกเอ้ย เอ้ย ผมแค่คนจนคนหนึ่งทำผิดอะไรอ่ะ เฮ้ย มาดิมาเฮ้ยเครื่องบินยิงยังไงวะ เออยิงปืนโอ้โหมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูดูดู ยิงยิงยืนแทงไปเลยปวดมือชิบเลยเกมเนี้ย <laughs> โอ้ย ยิงยิงยิงเอาปืนมา โอ้ยยิงกูต่อยเครื่องบินกูโหดเกินไปแล้ว ยิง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 อย่างเดียวยิงอย่างเดียว ยิงไม่ฟังเสียงยิงไม่ฟังเสียง มาดิ ยิงไม่ฟังเสียงยิงไม่ฟังเสียงยิงไม่ฟังเสียง โอ้ย อ้วกใส่เครื่องบิน ยิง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 เอ้ยมามาเอ้ยพัง <laughs> ไปแล้ว เราก็นอนหลับอย่างสบายใจ มีใครมาทำอะไรเราได้ มีใครทำอะไรผมได้ครับ คุณบ้าฝ่าทะลุโลก จบแล้วเหรอจบแล้วครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกัน EP หน้านะครับผมขอบคุณครับ